สวัสดีครับ ผู้เรียนรายวิชา BUU MOOC ทุกท่าน การสื่อสารเป็นเรื่องในชีวิตประจำวันที่ทุกท่านได้พบเจออยู่แล้ว ซึ่งเกิดระหว่างคนที่มีหน้าที่ในการส่งสาร และผู้ที่มีหน้าที่ในการรับสาร หากการสื่อสารนั้นเป็นเรื่องของการพูด การฟัง การอ่าน หรือการเขียน ก็ต้องทำให้คนทั้งสองฝ่ายนั้นเข้าใจความหมายนั้นร่วมกัน แต่ในทางเดียวกันครับ ถ้าเราพูดถึงเรื่องของการสื่อสารสุขภาพ ทุกท่านคงเห็นความสำคัญแล้วว่า หากเรามีเรื่องสุขภาพเข้ามาในการสื่อสาร จึงมีความจำเป็นเป็นอย่างมาก ว่าสารหรือการสื่อสารในครั้งนั้น ต้องมีความละเอียดรอบคอบมากขึ้นนะครับ การสื่อสารที่จะให้ทุกท่านได้เรียนรู้ในวันนี้เป็นคอร์สประมาณสัก 3 ชั่วโมง ให้ทุกท่านได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของแบบจำลองและทฤษฎีทางการสื่อสารที่ใช้ในการสื่อสารสุขภาพ ทุกท่านจะได้เข้าใจความรู้พื้นฐานว่าการสื่อสารนั้นมีกระบวนการอย่างไร มีองค์ประกอบอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง ซึ่งทุกท่านจะได้เข้าใจและสามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันในการสื่อสารรวมถึงการสื่อสารสุขภาพในที่สุดครับ ในบทเรียนนี้จะประกอบไปด้วย 3 บทด้วยกัน มีบทที่ 1 เรื่องของแบบจำลองการสื่อสารที่ใช้ในการสื่อสารสุขภาพ บทที่ 2 ทฤษฎีทางการสื่อสารที่ใช้ในการสื่อสารสุขภาพ และบทที่ 3 เป็นเรื่องของการสื่อสารตามระดับการสื่อสาร หากทุกท่านเรียนรู้ครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว อย่าลืมทำแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับ จะทำให้ทุกท่านสามารถที่จะเข้าใจในเรื่องของแบบจำลองและทฤษฎีทางการสื่อสารที่ใช้ในการสื่อสารสุขภาพได้มากขึ้นครับ การสื่อสารที่ดีจำเป็นต้องทำให้ผู้ส่งสารและผู้รับสารเข้าใจความหมายของสารนั้นร่วมกันผ่านช่องทางที่มีประสิทธิภาพ หากทุกท่านเห็นว่าการสื่อสารสุขภาพมีประโยชน์ กรุณาเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ไม่ว่าจะเป็น Reskill หรือ Upskill เพื่อการเรียนรู้อย่างตลอดชีวิต การสื่อสารสุขภาพกับแบบจำลองและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องในการสื่อสาร สวัสดีครับ